สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ เจอเจอกับผมอีกแล้วนะครับ อั้มท่าตะโกนะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับมารีวิวอธิบายนะครับ มีดหมอ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ และเล่มนี้นะครับเป็นมีดครูนะครับ ไตรมาสนี่นะครับ เห็นไหมครับ มีดครูนะครับ แล้วก็มีคาถามาให้ด้วยนะครับ ท่องนะโมสามจบ แล้วก็ท่องว่าเหมันตรภาคิมหันนะโมพุทธายะนะครับนึกถึงครูบาอาจารย์นะครับ หลวงพ่อเทศ หลวงพ่อเดิม หลวงพ่อพัด และครูบาอาจารย์ทั้งหลาย นะครับ เดี๋ยวมาดูลายยันกันเลยครับ ลายยันนะครับที่ตอกลงที่มีดรุ่นไตรมาสหกสิบนะครับ ก็จะเป็นลายยันที่ แกะมาจากนะครับนำมาจากตำรานะครับ หลวงปู่เทศ หลวงพ่อเดิมนะครับ ที่หลวงพ่อพัดได้ร่ำเรียนนะครับ ในคัมภีร์ใบลานนะครับ ก็มีอะไรกันบ้างนะครับ นี่ ที่เห็นกลมๆนะครับ ตรงนี้เรียกว่าศาสตราพระอินทร์นะ คือศาสตราของพระอินทร์เป็นการผูกยันขึ้นมาใหม่ โดยกำกับด้วยตัวเลขนะครับ ด้านล่างจะตอกว่านะโมพุทธายะนะครับ ศาสตราพระอินทร์นะครับ ที่เห็นตรงนี้นะครับ คล้ายๆกับรูปดาว และมีมิหัวใจยอดศิลป์อยู่ตรงกลางนะครับ เรียกว่าศาสตราพระนารายณ์นะครับ สุดยอดมากเลยนะฮะ นี่เป็นยันครูทั้งหมดเลยส่วนตรงนี้นะครับที่เป็นยาวๆแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่ายันมหาศูนย์ มหาศูนย์หมายความว่านะครับ เป็นการศูนย์ฝีศูนย์ผี ศูนย์คุณไสย ศูนย์หมายความว่าทำให้กลับไปศูนย์ ทำให้กลับไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ นี่คือยันมหาศูนย์ นะครับ นี่ส่วนด้านบนนี้นะครับก็จะเป็น ยันนะนะครับ ยันนะกันภัย นะครับส่วนอักขระตรงนี้นะครับก็จะสืบเนื่องมาจาก อักขระตรงนี้นะครับ จะเป็นพระคาถาอาวุธทั้งสี่นะครับสักขสะวชิราวุธังเวสสุวรรณสะคทาวุธังยมนัสสะนายนาวุธังอลวกสะชุตสาวุธังนะครับ ตอกตรงนี้นะฮะ กลับมาฝั่งนี้กันบ้างนะครับ เมื่อกี้นี้ แจ้งไปแล้วนะครับว่าเป็นพระคาถาอาวุธทั้งสี่นะครับอ่ะเริ่มจากยอดเลยนะครับ ด้านยอดสุดนี้นะครับเขาเรียกว่ายันเถาะขัดสมาธิเพชรนะครับ หรือทางสายหลวงพ่อพัดเนี่ยเรียกว่ายันเถาะปืนแตกนะครับ อ่าสุดยอดมากยันเถาะนี่พุทธคุณสารพัดนึกนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับนี่เป็น อันนี้ก็เป็นศาสตรานะครับศาสตราท้าวเวสสุวรรณนะครับ รู้กันว่านี่คือกระบองท้าวเวสสุวรรณนะครับ ผูกเป็นยันขึ้นมานะครับ โดยการใช้เลขกำกับนะครับอ่าอันนี้เป็นพระคาถานะครับและด้านล่างนี้นะครับเขาเรียกว่า ยันจตุโลนะครับยันจตุโลเป็นพื้นฐานของการเขียนยันนะครับก็จะมีตัวเลขนะครับกำกับเหมือนกันนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ครอบนะครับครอบเลยนะฮะ รุ่นนี้นะครับใบขนาดห้านิ้วนะครับด้ามไม้นะครับจะสร้างปีหกสิบจำนวนการจัดสร้างเพียงเก้าสิบหกเล่มเท่านั้นนะครับ ปลุกเสกนะครับหนึ่งไตรมาสนะครับเขาเรียกรุ่นนี้ว่านะฮะ นี่ฮะ ไตรมาสหกสิบนะครับสำหรับพี่ๆที่เล่นลึกๆเล่นถึงๆนะครับจะรู้จักรุ่นนี้ดีนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับ ตอกเป็นใบบัวนะครับพัดนะครับนี่ แล้วก็เลข code number นะครับเลขสี่ห้า นะครับ มวลสารที่ใช้นะครับก็จะมีตะกรุดนะครับอ่าพี่ๆเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับจะมีตะกรุดอยู่สองฝั่ง นะครับหลวงพ่อเมตตานะครับจานให้ นะครับแล้วก็มวลสารที่อยู่ในกลั่นมีดนะครับจะมีผงละมุดหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับผงอิทิเจนะครับของหลายเกจิด้วยกันนะครับอาทินะครับหลวงพ่อศักดิ์หลวงพ่ออ่อนนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับมวลสารหลวงปู่ทิมเป็นผงพายกรุมารนะครับแบบเดียวกับที่ทำมีดหมอของหลวงปู่ทิมเลยนะครับ จะมีสีผึ้งนะครับหลวงพ่อเดิมแล้วก็สีผึ้งหลวงพ่อโอน นะครับผงวิเศษที่หลวงพ่อพัดทำไว้นะครับเขาจะมีเอ่อเป็นกล่องๆไว้เลยนะครับสำหรับใส่ นะครับเอ่อพวกมวลสารนะครับอย่างที่ท่านอาจารย์เอนะครับเคยกล่าวไว้ว่ารุ่นปีลึกๆนะครับพิธีทำก็นะครับจะเข้มขังนะครับจะเข้มขังมาก นะครับมีตะกรุดเป็นตำราหลวงพ่อเดิมนะครับส่วนลายยันนะครับก็เป็นตามตำรานะครับคัมภีร์ใบลานที่หลวงพ่อได้ร่ำเรียนมานะครับรุ่นนี้จึงเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ราคาค่อนข้างแรงนะครับก็ถือว่าเป็น นะครับหนึ่งในเก้ารุ่นที่ยอดนิยมเลยนะครับสำหรับไตรมาสหกสิบนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หลายๆท่านถามหาอยากได้ครอบครองแต่บอกเลยว่าหายากมากๆนะครับวันนี้ นะครับอั้มท่าตะโกก็มีโอกาสนะครับได้เอามารีวิวให้พี่ๆชมนะครับวันนี้ บางท่านมีแล้วก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีก็นะครับหาต่อไปนะครับต้องบอกว่าราคาค่อนข้างแรงนะฮะนี่สำหรับเล่มนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของนะครับขออนุญาตเก็บไว้สักพักหนึ่งนะฮะนะครับ อาจจะเก็บไว้ยาวๆเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าหายากจริงๆแล้วเล่มนี้สวยสภาพสวยขอบคุณนะครับวันนี้ที่ผ่านเข้ามาเยี่ยมชมนะครับสำหรับพี่ที่อยากแบ่งปันนะครับก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับนี่นะครับ เอ เอ็ม เอ็ม สามเจ็ดสามหก นะครับหรือไปที่ Facebook ผมนะครับอั้มท่าตะโก นะครับเบอร์โทรผมนะครับศูนย์ หก สาม สี่ เก้าเจ็ดสี่หกสองแปด นะครับใครที่อยากปล่อยเช่าหรือว่าใครที่อยากเช่านะครับอยากใช้นะครับมีดหมอก็มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่นะครับหลักพันนะครับหลักร้อยก็มีนะครับอ่าแล้วก็จนถึงหลักหลายๆหมื่นด้ามงด้ามงามมีหมดนะครับสำหรับสายหลวงพ่อพัฒน์นะครับเข้ามาถูกที่แล้วนะครับมีโอกาสคงได้รับใช้ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับเห็นว่ามีประโยชน์ก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับกดติดตามไว้เผื่อจะไม่ได้พลาดนะครับคลิปที่ผมจะทำต่อไปนะครับสวัสดีครับ